เฮ้ย ไอ้พลอยอะไรของเธอเนี่ยเสียแรงที่เป็นห่วงมึงอะเสียแรงที่เป็นห่วงมึงอะ
เสียแรงที่รักที่ไว้ใจ เสียดายความรู้สึกที่มี
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Piploy Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนพลอยก็จะมาทำคลิปแกล้งอีกแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะมาเปิดกล้องที่ location ใหม่เพราะว่าที่เดิมๆก็กลัวจะโดนจับได้นะคะ เดี๋ยวไปแอบได้ยินเหมือนที่พลอยเคยแอบได้ยินเขาเปิดคลิปนะคะพลอยก็เลยมาเปิดคลิปในห้องแต่งตัวนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะพลอยอ่ะมีแผนดีๆจะมาแกล้งเอ็กค่ะเรื่องของเรื่องนะคะ ก่อนจะไปบอกแผนนะคะ ก็จะต้องเกริ่นเรื่องราวก่อนนะคะว่าความเป็นมามันเป็นยังไงอะไรยังไงทำไมถึงจะแกล้งก็คือพลอยปวดท้องเดี๋ยวพลอยไม่สบายตัวเดี๋ยวปวดหัว ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอะทุกคนแล้วมันช่วงโควิดเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆก็เครียดเครียดขึ้นสมอง แล้วมันก็ส่งผลต่อร่างกายหลาย ๆ อย่างเนาะทุกคนแล้วพลอยก็กินยาพาราบ้างกินยานู่นกินยานี่สั่งยามากินบำรุงร่างกายตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอกอะห้ามพลอยบอกว่าอย่ากินยาเยอะ ถ้ากินยาเยอะมันก็อันตรายเหมือนกันเธอจะกินอะไรนักหนาพลอยจะแกล้งกินยาเยอะๆในปริมาณที่เยอะจะกรอกใส่ปากอะกินแบบเยอะคือถ้าเห็นพลอยกินยาเป็นกำมืออะ เขาจะมีปฏิกิริยายังไงพลอยสั่งยาตัวนี้มากินเป็นยาเกี่ยวกับบำรุงร่างกายนั่นแหละ ไม่ใช่ยาลดความอ้วนหรือผิวขาวหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นจะหลอกเอ็กว่ามันเป็นยาแก้ปวดนะคะ จริงๆอ่ะเม็ดมันเป็นสีขาวนะคะ ทุกคนแต่ว่าพลอยอ่ะจะเอามาเปลี่ยน ถ้าเกิดว่ากินอ่ะมันก็อันตรายจะเปลี่ยนเอายาตัวนี้นะคะ ก็อันนี้ก็คือวิตามินซีมันจะเป็นเม็ดสีส้มนะคะ ทุกคนแต่ว่ายาในกระปุกนี้มันเป็นเม็ดสีขาวพลอยก็จะเทยาในกระปุกนี้ออกให้หมด เอาวิตามินซีตัวนี้ใส่เข้าไปแทน พอใส่เข้าไปแทนปุ๊บเอ็กก็คงจะคิดว่ามันเป็นยาของกระปุกนี้ใช่ไหมทุกคนพลอยก็จะเทใส่กำมือนะคะ แล้วก็จะกรอกปาก แล้วเดี๋ยวเรามาคอยดูกันนะคะ ว่าเอ็กก็จะมีปฏิกิริยายังไง
เป็นเรื่องที่อันตรายนะคะ คลิปนี้นะคะ เด็กห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะคะ มันเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆนะคะ คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะเน้นย้ำนะคะว่าเด็กๆไม่ควรทำตามนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กอายุต่ำกว่า 18 ควรมีผู้ปกครองดูด้วย แล้วก็ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะคะ
ควรต้องแกล้งเป็นปวดท้องด้วยไม่งั้นเดี๋ยวไม่เนียน ไปเริ่มแผนกันได้เลยค่ะทุกคน ทำยังไงดีปวดท้อง เริ่ม เอ็ก เอ็ก เธอ
ว่าไงที่รัก
ปวดท้อง
ปวดท้องเป็นไร ฮะ
ปวดท้องนั่นแหละ
มานั่งอะไรตรงนี้
ก็จะไปอาบน้ำแต่มันปวดท้องอะยาให้เขากินหน่อย
ยาอะไรอ่ะ
ยากระปุกสีขาวเขาซื้อมาใหม่มันวางอยู่บนโต๊ะอะเอาน้ำมาด้วย
โต๊ะตรงไหน
โต๊ะหน้าห้องเนี่ยกระปุกสีขาวๆนะ
เออ
เนี่ยอยู่ตรงข้างหน้าห้องตรงนี้นะ
อันนี้ปะ ยาอะไรอ่ะ
เขาซื้อมาใหม่ยาแก้ปวดนั่นแหละ
เฮ้ย ไอ้พลอยอะไรของเธอเนี่ย พลอยเอาออกมา
ออกมา
มึงจะฆ่าตัวตายไงวะมึงจะฆ่าตัวตายไงวะเป็นบ้าไง ฮะ
โอ้ยเลอะหมดเลยอะไรของเธอเนี่ย
แล้วในปากเนี่ยเอาออกมา
เดาออกทำไม
พลอย วิตามินซีสัตว์สัตว์สัตว์ ควายคนส้นตีน เสียแรงที่เป็นห่วงมึงอะเสียแรงที่เป็นห่วงมึงอะ
เสียแรงที่รักที่ไว้ใจ เสียดายความรู้สึกที่มี
ชิบหาย
วิตามินซี เลอะหมดเลย
คนอุตส่าห์เป็นห่วง เดี๋ยวถ้าเป็นอะไรจริงๆขึ้นมาเดี๋ยว ไอเด็กเลี้ยงแกะ
เธอก็เหมือนกันนั่นแหละ ก็พอๆกันนั่นแหละ ก็ชอบแกล้งเหมือนกันนั่นแหละ
เด็กเลี้ยงแกะ
เออแหละ
เด็กเลี้ยงแกะพลอยเด็กเลี้ยงแกะนะครับ
เอ๊ะ
พลอยเด็กเลี้ยงแกะนะครับ
แล้วคนโดนลิ้นต้มเลย กินวิตามินซีอ่ะ อร่อยจะตาย ค่ะทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ